สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับ3สายพันธุ์นะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับง่ายนะครับ เอาใจคุณแม่บ้านนะครับเนื้อที่ไม่มากสามารถปลูกได้นะครับ เราเตรียมดินไว้แล้วนะครับ แกลลอนน้ำมันนะครับ หรือภาชนะอื่นได้วันนี้เราจะนำถังน้ำมันมาปาดนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ9รูนะครับ วันนี้เราใช้แกลลอนน้ำมันใหญ่พอประมาณนะครับ3แกลลอนนะครับเราจะปลูก3สายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม ดินเราผสมเรียบร้อยนะครับ ตักใส่เลยนะครับเราปาดเรียบร้อยเจาะรูเรียบร้อย ระยะ4เดือนนะครับ เก็บหัวมารับประทานได้นะครับมานึ่ง มาทำเป็นหวานนะครับ เราเตรียมดินร่วนนะครับหรือดินที่เราซื้อตามตลาด ที่พ่อชำนะครับต้นไม้นะครับต่างๆก็ได้นะครับ หรือผสมดินเองได้นะครับ ยอดสายพันธุ์นะครับ3สายพันธุ์นะครับ เราวางนอนๆแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้ตาที่สายพันธุ์ต่างๆนะครับเป็นตาข้อๆจะได้เกิดเป็นรากและก็เป็นหัวนะครับ วางสลับแบบนี้นะครับ ก็กลบลงไปนะครับ การดูแลไม่ยากเลยนะครับ เราทำแบบนี้รดน้ำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องฉีดพ่นนะครับ ไม่ต้องฉีดพ่นแมลงไล่แมลง วัชพืชก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเราปลูกใส่กระถางนะครับ ปลูกใส่แกลลอนแบบนี้นะครับควัดขึ้นมานะครับก็วางต้นกล้าพันธุ์ลงไปแบบนี้นะครับ การดูแลไม่ยากนะครับ พอเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็รดน้ำปกติ แค่4 เดือนนะครับ ไม่ได้ดูแลยากนะครับวางไว้อย่างนั้นแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยคอก นะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ วางไว้แบบนั้นเลยนะครับ ก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อที่ไม่มากเราสามารถปลูกไว้รับประทานไม่ใช้สารเคมี ใช้มูลไก่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักได้นะครับ ตอนแรกเราไว้ในร่มก่อนนะครับ ตอนแรกเราต้องไว้ในร่มก่อนนะครับ120 วันนะครับท่านผู้ชมมาดูผลงานนะครับ เราดูแลมาเป็นระยะ ครบแล้วนะครับ เราจะมาขุดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ เห็นหัวไหมครับ หัวจะโผล่ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ คุณแม่บ้าน สามารถ ปลูกทิ้งไว้นะครับไว้รับประทานนะครับจะปลูกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับดูหัวครับ ต้นเล็กๆนะครับก็หัวเยอะนะครับดินเราร่วนซุยมากนะครับ เห็นครับ เห็นครับ นะครับ สวยงามสานะครับ เรารับประทานก็ปลอดภัยนะครับสบายใจไม่ได้ซื้อ ไม่ต้องคิดเรื่องสารพิษนะครับ มี3สายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม เราปลูก3สายพันธุ์3กระถางถ้าใครอยากจะ ได้เยอะก็ปลูกเยอะกว่านี้ ไม่ได้ดูแลยากนะครับ ไม่มีวัชพืช ไม่มีศัตรูพืชนะครับ เพราะเนื้อที่เล็กๆแบบนี้ มี3สายพันธุ์ มีแต่หัวนะครับเยอะแยะมากเลย เป็นมันหวานญี่ปุ่น รับประทานอร่อยนะครับ แกลลอนเล็กๆแค่นี้นะครับ ได้เป็นกิโลนะครับ ที่เห็นเป็นแกลลอนที่2นะครับ เป็นสีเหลือง 120 วันนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากทำนะครับ เชิญทำได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอสิ่งดีๆอีกนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ